สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาที่วัดหนองพงนก อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะคะ เรื่องราวของวัดหนองพงนกนะคะ เกิดขึ้นในปลายสมัยรัชกาลที่ห้า โดยชาวบ้านร่วมใจกันก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนค่ะ เดิมพื้นที่บริเวณนี้นะคะ จะมีหนองน้ำและพงไม้ ซึ่งอยู่บริเวณรอบๆวัด จึงตั้งชื่อว่าวัดหนองพงนกค่ะ พอมาถึงนะคะ เราจะเห็นบริเวณด้านหน้าของวัด จะเป็นอุทยานสมเด็จองค์ปฐมทั้งเก้าพระองค์ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ และองค์สีทองที่อยู่ตรงกลางนะคะ จะเป็นสมเด็จองค์ปฐมนั่งเมืองค่ะ ด้านข้างถัดไปของทั้งสองฝั่ง จะมีพระพุทธรูปทรงเครื่องจักรพรรดิองค์ใหญ่อยู่ข้างๆค่ะ และวัดหนองพงนกนะคะ ได้มีการอัญเชิญหลวงพ่อมงคลนิมิตร พระพุทธรูปปางมารวิชัย เป็นศิลาแกะสลักทั้งองค์ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ มีข้อสันนิษฐานว่าองค์พระพุทธรูปนะคะ ได้สร้างขึ้นมาในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย มีอายุประมาณ สี่ร้อย กว่าปีค่ะ โดยถูกค้นพบที่วัดร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จึงได้อัญเชิญมาประดิษฐานณวัดหนองพงนกแห่งนี้ค่ะภายในอุโบสถนะคะ งดงามด้วยไม้แกะสลักที่มีความประณีต โดยมีพระสมเด็จองค์ปฐมปางมหาจักรพรรดิ พระพุทธรูปทรงเครื่องจักรพรรดิ และพระปางประธานประจำอุโบสถ ถือได้ว่าเป็นพระปางที่หาชมได้ยากในประเทศไทยของเราค่ะ วัดหนองพงนกนะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่น่ามาเยี่ยมชมมากเลยค่ะ ทั้งเพื่อสักการะพระประธานทำบุญ และสัมผัสบรรยากาศเงียบสงบของชนบทนครปฐมค่ะ ถ้ามีโอกาสอย่าลืมแวะมาเที่ยวกันได้นะคะ และนี่ก็คือวัดหนองพงนกนะคะ วัดที่สวยสงบแห่งอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะ สถานที่นี้นะคะ อบอวลไปด้วยความศรัทธา ความงดงาม และความร่มเย็นของพระพุทธศาสนาค่ะ หากใครมีโอกาสผ่านมาทางนี้อย่าลืมแวะมาสักการะพระประธานทำบุญไหว้พระเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต และสัมผัสบรรยากาศอันน่าสงบของวัดหนองพงนกกันด้วยนะคะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนมาเยี่ยมชมบรรยากาศเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับใครที่ต้องการเดินทางมาสามารถแอดไลน์เพื่อสอบถามข้อมูลการเดินทางได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ปัญจามิตติยามิ